ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะพาท่านมาที่บ้านนะครับสมาชิก เอส เอ็ม อี พะเยาครับบ้านคุณปิยฉัตรคำวังครับท่านอยู่ที่บ้านโป่งเกลือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานี่เองนะครับบ้านของท่านนั้นก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรแปรรูปครับโดยการนำเอาปลานิลที่แคว้นพะเยาครับนำมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับเพื่อที่ส่งเสริมการตลาดนะครับให้พี่น้องชาวประมงในพื้นที่นะครับได้มีแหล่งจำหน่ายสินค้าและตัวท่านเองนั้นก็ได้นะครับสำหรับที่จะจำหน่ายสินค้าในผลิตภัณฑ์ของปลานิลครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่กลุ่มแปรรูปบ้านโป่งเกลือนิลาพะเยาค่ะ แปรรูปปลานิลนะคะปลานิลจังหวัดพะเยานะคะ ที่เรามาทำเป็นขนมแล้วก็เรามีเกล็ดนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเห็นอยู่นะคะ ก็คือเกล็ดปลานิลก็คือเป็นวัตเขาเรียกว่าเขาเรียกวัตถุดิบที่เหลือเหลือจากการที่เราแล่ปลานิลนะคะ นอกจากที่เราจะเอาเนื้อปลานิลมาทำเป็นขนม เป็นอาหารเป็นลาบปลานิลผงโรยข้าว เราก็จะเหลือเป็นเกล็ดปลานิลนะคะ ทางกลุ่มก็เลยมีการแนวคิดว่า มาต่อยอดนะคะทำเป็นดอกไม้ อย่างน้อยเราก็จะลดเขาเรียกว่าขยะนะคะหรือหรือว่าของเหลือทิ้งต่อชุมชน เพราะเราเนี่ยจะใส่ใจในสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็มลภาวะนะคะของชุมชนนะคะ เราก็ต้องมีการกระบวนการจัดการนะคะ ก็เลยมาทำเป็นดอกไม้ เพื่อที่จะมาทำติดในกระเช้าของฝากนะคะ แม้แต่ทำเป็นกิ๊บติดเล็กๆแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะนิลาพะเยายินดีต้อนรับค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะยินดีต้อนรับสู่กลุ่มแปรรูปปลานิลค่ะ
ครับครับผม อันนี้แปรรูปอะไรบ้างครับเนี่ยผลิตภัณฑ์
ตอนนี้ก็กลุ่มจะเป็นแปรรูปปลานิลนิลาค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหนครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ที่มีอยู่นะคะก็จะเป็นกรอบเค็มผสมเนื้อปลานิลนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราทำ
ครับ
อยู่นะคะ ผสมเนื้อปลานิลเข้าไปผ่านกระบวนการอบ แล้วก็มีมาตรฐานนะคะ จีเอ็มพี
ครับ
ของโรงงาน แล้วก็มีอย.ค่ะ
ครับสิ
แล้วก็ที่นี่ก็มีส่งเสริมก็พืชผลทางการเกษตรค่ะท่าน
ครับอย่างอื่นอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอ่อตัวนี้จะเป็นกล้วยกรอบค่ะ ตัวนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ นี่ก็คือจะทำมาจากกล้วยน้ำว้า เป็นงานอบรมอะค่ะที่เพิ่มรายได้ในช่วงโควิดนะคะ เพราะว่ามีกล้วยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ตลาดน้อย ก็เลย
ครับ
มาทำแปรรูปแล้วมาใส่ในแบรนด์ค่ะ แล้วก็ส่งเสริมให้แม่บ้านมีอันนี้รายได้ค่ะ
ครับผม ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับช่วงนี้เอ่อโควิดรอบที่รอบที่สามเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ รอบที่สามนะคะ ตักเลยแย่มากเลยค่ะเพราะว่าจากครั้งครั้งแรกครั้งที่สองเนาะเราก็ไม่ได้เตรียมตัว
แย่มากเลยนะครับ ครับ
เราก็ถือว่าแย่ละ พอทีนี้ปุ๊บมันกำลังดีขึ้นมา
ครับ
เรามาเจอระลอกนี้อีก ก็แทบแบบจะจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าเหมือนกับลูกค้าเองเนี่ยก็คือจะปิดตัวทั้งหมด ขายในเว็บไซต์หรือว่าออนไลน์เองมันก็น้อย เพราะว่าคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
เราก็ประสบปัญหาค่อนข้างที่ที่จะมากอะค่ะ
ขอขออนุญาตชิมนะครับ
เราใช้กระบวนการอบกรอบค่ะท่านแล้วก็เนื้อปลานิลก็ผสมค่ะ เป็นเนื้อปลานิลที่มาจากจังหวัดพะเยานะคะ ที่เพาะเลี้ยงจากเกษตรกรประมงแปลงใหญ่
อืม
เพราะว่าบ้านตำเนี่ยเราจะรู้ว่าอยู่ใกล้ของ ดอยหนอกนะคะ แหล่งน้ำตรงนั้นนะคะ
ครับ
ก็จะมีการเขาเรียกว่าจะมีน้ำไหลผ่านตลอด ทั้งปีค่ะ
อืมรสชาติดีนะครับ
ทำให้ปลานิลที่นี่ค่อนข้างรสชาติที่จะหวานหอมค่ะ
อืมรสชาติดีครับแล้วก็มีความเค็มนิดนึง
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งปลานิลที่นี่ก็ดูแลของกรมประมงที่มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ ของเกษตรกร
ครับ
พอมาถึงนิลาปุ๊บก็จะมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยปลอดภัยค่ะ
ครับอันนี้กรอบ
กรอบค่ะ ใช้กระบวนการอบไร้น้ำมันค่ะ
อืม
ทานดีและมีประโยชน์จากเนื้อปลานิลค่ะ
ครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า นี่คือผู้ผู้ประกอบการตัวจริงนะครับ เอ่อสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี เล็งถึงความ จะได้มาช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตัวจริงอันนี้ในพื้นที่นะครับว่าสามารถแปรรูปได้เยอะและผลิตภัณฑ์นี่ แพคเกจจิ้งอะไรค่อนข้างจะเรียบร้อยทุกอย่างครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวปิยฉัตรคำวังนะคะ เป็นเจ้าของร้านนิลาพะเยานะคะ แปรรูปปลานิลขนมแล้วก็ของฝากนะคะ ก็ปกติแล้วที่นี่ก็จะผลิตขนมส่งนะคะ ตามร้านกาแฟร้านร้านค้าทั่วไปมหาลัยแม้แต่ออกบูธนะคะ ในช่วงโควิดนะคะ ที่ที่เราเจอมา เราค่อนข้างที่จะเจอวิกฤตมากเลย จากที่เราได้ส่งขายนะคะ ตอนนี้แทบจะไม่มีร้านค้าเลยนะคะเพราะว่าเขาปิดตัวเราก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนก็เจอผลกระทบเหมือนกันเหมือนกับเรา แต่เราเองเนี่ยเราก็ต้องขับเคลื่อนต้องสู้ตอนนี้จากที่เรามียอดขายเดือนหนึ่งนะคะ สี่ห้าหมื่น ตอนนี้ก็ถ้าเต็มร้อย ตอนนี้เหลือยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เดือนหนึ่งก็เหลือแค่ประมาณสัก สี่ห้าพัน ก็ดูแลพ่อกับแม่นะคะ แล้วแม่เป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็ลูกๆนะคะ เพิ่งเรียนจบกัน ลูกสาวคนเล็กก็ต้องเรียนหนังสือนะคะ และอีกส่วนหนึ่งเลยที่เรารับซื้อวัตถุดิบการเกษตรจากชุมชนจากแม่บ้าน แล้วก็เราไปช่วยรับสินค้าจากแม่บ้านมากระจายการตลาดด้วยนะคะ ตอนนี้เราแทบจะไม่มีรายได้ให้กับให้กับครอบครัวเราให้กับสมาชิกกลุ่มแม่บ้านของเราด้วยนะคะ ก็ ก็อยากจะให้ทาง เอส เอ็ม อี ช่วยทำตลาดออนไลน์ ช่วยการประชาสัมพันธ์สนับสนุนนะคะ สินค้าสินค้าของนินราพะเยานะคะ สิ่งที่เรามุ่งมั่นเลยครั้งแรกเราจะผลิตของดีของเด่นนะคะทำมาจากปลานิลพะเยานะคะ ที่เพาะเลี้ยงจากเกษตรกรนะคะ จากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะทำให้เราได้มีมาตรฐานมีงานวิจัยของอาจารย์นะคะ แต่พอมาเจอวิกฤตตอนนี้ค่ะ เราแทบ รู้สึกเสียดายโอกาสมากเลยนะคะ แล้วก็ ครั้งแรกคิดว่าถ้าเราได้งานวิจัยมาครบทุกอย่างเราน่าจะเปิดตลาดได้ แล้วก็เราจะได้ลืมตาอ้าปากจากที่เราเราลำบากเราเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเราก็ได้จะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว แต่พอมาเจอวิกฤตอย่างนี้ปุ๊บเราก็ทำให้ ให้เราค่อนข้างที่ที่จะแย่ทาง เอส เอ็ม อี ได้มาถึงที่นี่นะคะ ก็อยากจะฝากสินค้านะคะกรอบเค็มปลานิลรสดั้งเดิมนะคะ มา ช่วยกระจายรายได้สู่แม่บ้านสู่ตัวดิฉันเองนะคะ ก็ ตอนปกติแล้วเราขายซองละห้าสิบบาทนะคะ แต่ตอนนี้เรามีในสต็อกอยู่ประมาณสี่ร้อยซองนะคะ ก็จะขายถ้าท่านไหนสั่งซื้อสามร้อยบาทนะคะ ทางเราจะจัดส่งให้ฟรีนะคะ เราขายราคาต้นทุนเลยค่ะ ปกติแล้วเราส่งอยู่ที่สี่สิบบาท เราขอขายแค่เอา เงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ อยากจะให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนนะคะ และช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
พัน เอส เอ็ม อี ไทยเพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย